โลกแฟนตาซีเกี่ยวนักผจญภัย ปาร์ตี้ผู้กล้า จอมมาร จอมเวทศาสตราวุธ พลังสุดโกง ล้วนแต่เป็นองค์ประกอบที่ได้รับความนิยมแบบสุดๆ โดยเฉพาะกับอนิเมะแนวต่างโลก หรือที่รู้จักกันในชื่อของแนวอิเซไก ซึ่งก็ยังคงถูกผลิตออกมาอย่างไม่ขาดสาย จนเรียกได้ว่ามันกลายเป็นฟาสต์ฟู้ดของวงการอนิเมะไปแล้ว อารมณ์แบบคุณสามารถเดินเข้าไปสั่งได้แบบไวๆ เออ ขอนักเก็ตไก่ทีหนึ่งครับ หยิบ กิน จบ อร่อยได้แบบง่ายๆ เหมือนตอนคุณดูอนิเมะแนวแฟนตาซี ที่ตัวเอกมันต้องมีพลังโกงๆ ตบ จบ สนุกฟินได้แบบง่ายๆ แต่ช่วงหลังๆมานี้มันชักจะเยอะเกินไปหน่อย อารมณ์แบบคุณอยากจะกินอะไรดีๆบ้าง แต่มองไปทางไหนแม่งมีแต่ไก่ทอดอะโอเค ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับไก่ทอด มันอร่อยแหละ แต่มันดูซ้ำๆจำเจไปซะหมด ถ้าไม่เชื่อคุณลองถามเพื่อนคุณดูว่า
เอ้ย รู้จักพระเอกที่ผมสีดำๆปะที่มันใช้ดาบเป็นอาวุธแล้วมีพลังโกงๆอ่ะ อ๋อ หมายถึงคิริโตะอะนะ เออ ไม่ใช่อ่ะ ก้าวทมินน่ะเหรอ ก็ยังไม่ใช่อ่ะ ไอหมอนี่อะนะ เออ แล้วไอนี่อ่ะ เออเออ โอ้ยเราหมายถึงใครกันแน่ฟ้า เนี่ย ใครวะเนี่ยกูไม่เคยดู
และสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของอนิเมะแนวๆนี้ นั่นก็คือตอนจบที่มักจะไม่มีเรื่องไหนเอ่ยถึงมันมาก่อน ว่าถ้าปาร์ตี้ของพวกผู้กล้าเนี่ย มันปราบจอมมารลงได้จริงๆ แล้วหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อกันแน่ และในวิดีโอตัวนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นแค่ไก่ทอดธรรมดาธรรมดา และมีรสชาติที่ฉีกออกไปจากเรื่องในแนวเดียวกัน ซึ่งมันก็คือ Sousou no Frieren หรือคำอธิษฐานในวันที่จากลา โดยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกแฟนตาซี ที่มีจุดเริ่มต้นเป็นการที่ปาร์ตี้ของผู้กล้า สามารถโค่นล้มจอมมารได้สำเร็จ และนำชัยชนะกลับมาคืนสู่มนุษยชาติ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกทั้ง สี่ คน นั่นก็คือผู้กล้า นักบวช อัศวิน และจอมเวท Frieren เอลสาวซึ่งเป็นตัวละครหลักของอนิเมะเรื่องนี้ โดยมันเริ่มมาจากที่สหายทั้งสี่ได้รำลึกถึงการผจญภัยที่ผ่านมา โดยการดูฝนดาวตกที่ใน ห้าสิบ ปีจะสามารถมองเห็นมันได้เพียงครั้งเดียว Frieren จึงได้ให้สัญญากับทุกคนว่าครั้งหน้าจะพาไปดูในที่ที่ดีกว่านี้ เหล่าสหายคนอื่นๆต่างก็กังวลว่าจะมีชีวิตอยู่ถึงมองเห็นมันอีกครั้งหรือเปล่า ต่างกับตัวของ Frieren ที่รู้สึกเพียงแค่โอเค bye แล้วเจอกันใหม่ จนเวลาล่วงเลยมาถึงครึ่งทศวรรษ Frieren ได้เดินทางกลับมายังเมืองแห่งนี้ เพื่อที่จะได้มาเจอกับเหล่าสหายของเธออีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือฮิลเมล อดีตผู้กล้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แต่บัดนี้นั้นกลายเป็นแค่ตาแก่ธรรมดาธรรมดาไปซะแล้ว แม้แต่ชายผู้สามารถปราบจอมมารก็มิอาจต้านทานพลังของกาลเวลาได้ และ Frieren พร้อมกับสหายของเธอ จึงได้ออกเดินทางผจญภัยไปด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อชื่นชมฝนดาวตกที่ Frieren เคยให้สัญญาเอาไว้ ก่อนที่ฮิลเมล อดีตผู้กล้าและสหายของเธอจะจากโลกใบนี้ไปอย่างสงบ ซึ่งตัวของ Frieren ในงานศพของเขา ก็ยังคงทำสีหน้าเย็นชาเหมือนดังเดิมแต่สุดท้ายน้ำตาก็หลั่งไหลออกจากใบหน้าที่ว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเธอและสหายเคยออกผจญภัยไปด้วยกันนานนับสิบปีซึ่งเป็นเพียงแค่เวลาที่เล็กน้อยออกมากๆเมื่อเทียบกับชีวิตหนึ่งของเอลฟ์แต่นั่นไม่ใช่สำหรับมนุษย์ฮิวเมลมองว่า Frieren คือสหายคนสำคัญที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานนับแรมปีแต่สำหรับ Frieren เองแล้วฮิวเมลก็เหมือนเป็นแค่คนรู้จักใช้เวลาร่วมกันเพียงแค่น้อยนิดทำให้เหตุผลจริงๆที่ Frieren ร้องไห้ออกมานั้นไม่ใช่เพราะเสียเพื่อนคนสำคัญแต่เพราะเสียโอกาสที่จะได้รู้จักกับตัวฮิวเมลอย่างแท้จริงนั่นเองและนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของอนิเมะเรื่องนี้ oh my god น้ำตานี่แตกตั้งแต่อนิเมะครึ่งตอนแรกจริงๆมันจบได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยด้วยซ้ำแต่อนิเมะเรื่องนี้ใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นการผจญภัยของ Frieren ที่เธอได้ตัดสินใจจะใช้ชีวิตต่อจากนี้ออกเดินทางไปในที่ที่ปาร์ตี้ของเธอเคยไปเพื่อที่จะได้รู้จักกับมนุษย์มากขึ้นซึ่งการจากลาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นธีมหลักของเรื่องเลยก็ว่าได้และถึงแม้ว่าสหายของเธอจะล้มหายตายจากไปแล้วเราจะได้รับรู้ถึงเรื่องราวของพวกเขาจากหมู่บ้านต่างๆที่ Frieren เดินทางไปถึงและเคยถูกปาร์ตี้ของผู้กล้าช่วยเหลือเอาไว้ผ่านความทรงจำที่ยังหลงเหลือไว้อยู่เพราะถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์สุดยิ่งใหญ่ขนาดไหนเกิดขึ้นโลกได้ถูกช่วยเหลือเอาไว้จอมมารถูกโค่นล้มได้สำเร็จชีวิตแต่ละชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไปถึงแม้ว่าตัวตนจะจากโลกใบนี้ไปแล้วก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของผู้คนโดยสิ่งที่สวยงามที่สุดของอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือพล็อตเรื่องที่ไม่ได้มีเหตุการณ์หักมุมสุดช็อกหรือการตายสุดดราม่าจากตัวละครที่คุณรักแต่อาจจะเป็นเพียงแค่คำพูดของตัวละครตัวหนึ่งที่มันติดอยู่ในหัวของคุณซึ่งทุกเรื่องราวที่ค่อยดำเนินไปอย่างช้าๆเราจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศหม่นๆที่ Frieren ใช้มันในการรำลึกถึงเหล่าสหายและมันกลับทำให้ตัวผมเองรู้สึกคิดถึงและโหยหาพวกเขาเช่นเดียวกันแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ตามซึ่งไอ้เจ้าความรู้สึกแบบนี้นี่แหละผมว่าตัว Frieren เองก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันและอนิเมะเรื่องนี้มันได้สอนผมอีกว่าจำนวนเวลาไม่ใช่ตัวกำหนดว่าเราจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใช้มันไปกับการทำอะไรมากกว่าเพราะมันไม่เกี่ยวกันว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ในอีกสิบปีห้าสิบปีหรือแม้กระทั่งหนึ่งร้อยปีคุณอาจจะเสียเวลาทั้งหมดไปกับการทำแค่สิ่งเดิมๆก็เป็นได้ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็อย่าลืมถามตัวเองด้วยว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากจะทำมันจริงๆและคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปหรือเปล่าและนั่นแหละครับก็คือทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้และเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าถ้าอยากทำบาย